ครับ <coughs> เราจะมาเปลี่ยนคันเกียร์ อากีร่าครับ หรือว่าเกียร์โยงนะครับ นี่นะครับ กำลังมาส่งเพิ่งได้รับของนะครับ ตัวเดิมมัน หักนะครับ นี่ครับตัวเดิม หักครับ รถ เหยียบ จนหักนะครับตัวนี้ เดี๋ยวลองติดตั้งดูนะครับ จะออกมาเป็นยังไง จะมีน็อตอยู่ ข้างหลังนะครับเห็นไหมครับนะครับ ทำการใส่จาระบีด้วยนะครับ ให้ลดการสึกหรอ แก้ปัญหาคันเกียร์บูทคันเกียร์คอนนะครับ <coughs> เอาเทปพันสายไฟพันครับ แล้วก็ใส่จาระบี ไปนิดหน่อยนะครับ นะครับ บูทมันสึกหรอครับ มันสึกมันหลวมครับ คันเกียร์ โยกซ้ายขวาให้เอาเทปพันเกลียว พันสายไฟละพันทัก 2-3 รอบครับ แล้วก็จาระบีชโลมเข้าทานะครับผม ให้มันฟิตนะครับ สอดเข้าไปนะครับ นี่ครับ แน่นๆเลยนะครับ แน่นๆเลยนะครับ นั้นก็ใส่น็อตล็อกให้เรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ คันเกียร์อากีร่า คันเกียร์ใครเสียหายหรือหักสั่งซื้อทาง ลิงก์ได้เลยนะครับผม